เอาละค่ะ หน้านี้เขาให้เด็กๆโชว์ความสามารถละค่ะนะคะ บอกว่า ดูคำสั่งก่อนนะคะ แก้โจทย์ปัญหา แก้โจทย์ปัญหา วิวเคยบอกว่าเวลามันมีตัวหนังสือกับตัวเลขผสมกันเนี่ยเขาเรียกว่าโจทย์ปัญหา เขาให้เด็กๆแก้โจทย์ปัญหาก็คือหาคำตอบนั่นเองนะคะ มาดู สองจุดหนึ่ง นะคะ สองจุดหนึ่ง เอาทีละข้อ เดี๋ยวผมขออนุญาตขยายให้เห็นชัด นะคะ โอเคนะคะ เอาละค่ะ เด็กๆคะมาดูกันนะคะ พ่อ มีมะละกอสุก สามผล พ่อมีมะละกอสุกสามผล นะคะ มะละกอดิบสามผล พ่อมีมะละกอทั้งหมด กี่ผล นะคะ เจอคำว่าทั้งหมดก็แสดงว่าให้เอาดิบกับ ก็ทีค่ะ เอาสุกกับดิบมารวมกันเอามะละกอสุกกับมะละกอดิบมารวมกัน วิธีรวมกันก็คือเครื่องหมายบวกนั่นเอง เขาถึงเรียกว่าโจทย์ปัญหาการบวกนะคะ เอาละค่ะ เราไปดูข้างล่างกัน โจทย์ถาม เมื่อสักครู่วิวบอกว่า วิธีหาส่วนที่ถาม ส่วนที่ถามเนี่ยจะอยู่ข้างหลังสุดเลย นะคะ อยู่ข้างหลัง เราก็กลับไปดูที่โจทย์หลังสุดคือพ่อ มีมะละกอทั้งหมดกี่ผลเห็นไหมคะ ส่วนเนี้ย เขาเรียกว่าโจทย์ถามนะคะ ก็คือให้เราหาคำตอบนั่นเอง ส่วนโจทย์บอก บอกบอก โจทย์เขาจะบอกสองส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือ พ่อมีมะละกอสุกสามผล แต่อีกส่วนหนึ่งคือมีมะละกอดิบสามผล ที่เขาเว้นว่างเนี่ยให้เด็กๆเอาตัวเลขมาเติมนะคะ เอามาจากโจทย์เนี่ยค่ะ เด็กๆจะเอามาจากโจทย์ข้างบนนี่แหละค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็อย่าลืมเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ ประโยคสัญลักษณ์ ขออนุญาตทำให้ดูหนึ่งข้อนะคะ เขาบอกว่าพ่อมีมะละกอสุกเท่าไหร่คะสามผลใช่ไหมคะ เด็กๆก็ย้ายเลขสามมาอยู่ ตรงนี้นะคะ เอาไว้ตรงกลาง เสร็จแล้วมีมะละกอดิบอีกเท่าไหร่คะ อีกสามผลใช่ไหมคะ ก็เอาเลขสามมาใส่ตรงกลาง นะคะ เสร็จแล้วเด็กๆมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือเอาตัวเลขด้านบน สองตัวนี้ สองจำนวนนี้ มา ผสมกับ สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์นะคะ ก็คือเครื่องหมายบวกนะคะ สามบวกสามเท่ากับ เท่ากับอะไรคะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ นะคะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม นะคะเราจะใส่ช่องสี่เหลี่ยม นี้นี่แหละค่ะเรียกว่าประโยคสัญลักษณ์นะคะ ประโยคสัญลักษณ์ เด็กๆยังไม่ต้องใส่ตัวเลขลงไปนะคะ เด็กๆก็มานับดู สามตัวเลขตัวแรกที่คุณครูบอกเอาสามตัวแรก เลขตัวแรกไว้ในใจ ชูนิ้วมาเท่ากับตัวที่ข้างหลังนะคะ ชูนิ้วมาสามข้างหลังเป็นเลขสาม สามแล้วนะสามแล้วใช่ไหมคะ นับต่อสามและสี่ห้าหกนะคะ เด็กๆก็จะได้เลขหกนะคะ เวลาตอบบอกว่าถ้าถ้าเป็นตอบตอบเนี่ย เด็กๆต้องเปลี่ยนเป็นเลขไทยนะคะ ก็จะได้ว่าพ่อมีมะละกอทั้งหมด ทั้งหมดเท่าไหร่คะ สามบวกสามเป็นหกเมื่อกี้เรานับได้หกใช่ไหมคะเราเขียนหกนะคะ โอเคนะคะ ต่อมานะคุณครูทำให้ดูหนึ่งข้อนะคะ ข้อที่สอง สองจุดสอง เด็กๆทำลงมือทำเองนะคะ ลองดูนะคะ อันนี้อาจจะไม่มีตัวหนังสือให้เลยจะข้อแรกมีตัวหนังสือให้ เด็กๆครู เวลาคุณครูสอนที่ที่โรงเรียนคุณครูจะให้เด็กๆใช้ทำอย่างนี้ค่ะ ใช้ขีดเส้นใต้เป็นสีเด็กๆจะได้ไม่งงนะคะ ข้อหนึ่งเนี่ยจะมีสามสีด้วยกันนะคะ ลอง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 ใช้แบบนี้ก็ได้นะคะ ข้อหนึ่งจะมีสามสีด้วยกัน เอาละเรามาดูตรงโจทย์ถามเนี่ย โจทย์ถามคุณครูเคยบอกว่าโจทย์ถามจะอยู่ข้างหลังสุดเลยของประโยคนั้น เราก็มาดู ที่อยู่หลังสุดเลย ครูมีเมล็ดถั่ว ทั้งหมดกี่ถุง นี่นะคะ นี่คือส่วนที่อยู่ท้ายสุดเลย เราก็ย้ายส่วนนี้มาอยู่ในที่โจทย์ถามนะคะ ไปเปลี่ยนสีเพื่อให้เราจำได้ง่าย เด็กๆใช้สีแล้วก็ใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นใต้นะคะ แล้วเด็กๆค่อยย้ายลงมาข้างล่าง จะทำให้เด็กๆเขียนไม่ผิดเลยนะคะ แต่นี้มาดูส่วนที่โจทย์บอก บอกว่าปกติแล้วโจทย์จะบอกสองส่วนนะคะ เราเอาส่วนแรกก่อนนะคะ ส่วนแรกก็คือครูมีเมล็ดถั่วเขียวห้า ห้าถุง ครูมีเมล็ดถั่วเขียวห้าถุง เด็กๆก็ย้ายส่วนนี้นะคะ มาอยู่ มาอยู่ในส่วนแรก ส่วนนี้นะคะ เวลาเขียน เวลาเขียนเด็กๆเว้นตรงกลางใส่ตัวเลขด้วยนะคะ เว้นตรงกลาง เว้นตรงกลางแบบนี้ใส่ตัวเลขด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราเขียนติดกันแล้วบางทีเรามองยาก เว้น เว้นระหว่างข้อความแรกกับหน่วย แล้วก็ตัวตัวเลขด้วยนะคะ เอาละค่ะ ไปดูอีกส่วนหนึ่งนะคะ ทำไมคุณครูบอกให้เปลี่ยนสีนะคะบอกให้เปลี่ยนสีเพื่อจะทำให้เรา เข้าใจได้ง่ายนะคะเข้าใจได้ง่าย เอาละค่ะครูขออนุญาตเปลี่ยนเป็นอีกสีนึง เป็นสีสีม่วงแล้วกัน นะคะ อีกส่วนหนึ่งที่เป็นโจทย์บอกด้วยกันนะคะ นอกจากเขาบอกว่าครูมีเมล็ดถั่วเขียวห้าถุงแล้วเขาบอกว่าซื้อมาเพิ่มอีกสามถุง ซื้อมาเพิ่มอีกสามถุงตรงนี้เอามาอยู่ในบรรทัดถัดไปนะคะบรรทัด นี้นะคะก็คือ โจทย์เนี่ยจะบอก นะคะโจทย์จะบอกสองส่วนคือส่วนแรกตรงนี้กับส่วนที่สองก็เอามาไว้คนละบรรทัด นะและเสร็จแล้วเด็กๆก็เขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะโดยเอาตัวเลข ตัวแรกกับตัวที่สองมาใส่เครื่องหมายทางคณิตศาสตร์และตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับ นะคะแล้วก็ตามด้วยช่องสี่เหลี่ยม ข้างล่างนี้ให้ตอบเป็นเลขไทยโอเคนะคะ หน้าต่อไปนะคะ หน้านี้ นะคะก็ยังเป็นเรื่องของการเขียน ประโยคสัญลักษณ์นะคะการเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็หาคำตอบนะคะ การเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็หาคำตอบ นะคะนะคะเขาเขามีแบบนี้มาให้เราก็คือประโยคสัญลักษณ์นะคะ มี ข้อ สามจุดหนึ่ง นะคะ มีคนทำความสะอาดห้องเก้าคน มีคนอาสาช่วยอีกหนึ่งคน มีคนทำความสะอาดห้องเรียนทั้งหมดกี่คน นะคะส่วนที่โจทย์บอกจะอยู่ข้างบนสองส่วน โจทย์จะบอกสองส่วนส่วนที่โจทย์ถามจะอยู่ข้างหลังสุดเลยนะคะตรงนี้นะคะ เราก็เอาส่วนประโยคสัญลักษณ์นะคะประโยคสัญลักษณ์เนี่ยนะคะ เอา เอาส่วนแรก เอาส่วนแรกคือจำนวนตัวเลขข้างบนนี้กับตัวเลขอันที่สอง มาใส่ สัญลักษณ์ทางการบวกมาใส่เครื่องหมายช่องสี่เหลี่ยม มาใส่เครื่องหมายเท่ากับและตามด้วยช่องสี่เหลี่ยมนะคะแล้วข้างล่าง เวลานักเรียนตอบตอบตอบอย่าลืมเปลี่ยนจากเลขอาราบิกเป็นเลขเลขไทยใส่คำตอบตรงนี้นะคะ เก้าบวกกับหนึ่ง เก้าบวกกับหนึ่งเอาเก้าไว้ในใจชูอีกหนึ่งนิ้วเก้าแล้วนับต่อเก้าแล้วสิบใช่ไหมคะดังนั้นคำตอบตรงนี้ก็คือเป็นสิบ สิบเวลาเราเขียนเลขเป็นเลข คำตอบที่คุณครูบอกว่าเวลาตอบให้ตอบเป็นเลขไทยสิบมีหนึ่งกับศูนย์เด็กๆก็ใส่ หนึ่งไทยแล้วก็ศูนย์ไทยแบบนี้นะคะ นี่คือนี่คือคำตอบของข้อ สามจุดหนึ่ง นะคะแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ สามจุดสอง สามจุดสาม เด็กๆลองทำกับคุณแม่ดูนะคะ ให้คุณแม่ช่วยอ่านโจทย์เพราะเด็กๆอ่านโจทย์ยังไม่คล่องนะคะให้คุณแม่ช่วยอ่านแล้วก็ช่วยหาคำตอบกันนะคะโอเคค่ะ โอเคนะคะ วันนี้ ชั่วโมงคณิตศาสตร์เกี่ยวกับ การเขียนประโยคสัญลักษณ์และก็หาคำตอบ ขอจบที่หน้านี้นะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ